รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกมการแข่งขันของเหล่าสตั๊นท์แมนครับ ต้องบอกเลยครับว่าแค่คู่แรกก็สนุกแล้วล่ะครับ เพราะเมื่อวานนี้คุณเหินฟ้าที่มีคะแนนเท่ากับคุณดอกรักอยู่นั้น ขอลงคะแนนชิงดำกันแบบวัดกันไปเลย มาชมกันเลยครับว่ารหัสภาพนี้ใครจะอยู่ใครจะไป
สองพยางค์ และเป็นคำผวนครับสองพยางค์คำผวนรหัสผ้ามาครับ มีคนซิลนะฮะตอนนี้
โอ้โห หกพันนะครับ
ฟังคำใบ้จากพี่นุ้ยเลยครับ
สิ่งที่คุณเห็นในภาพแรกฮะ อ่า อ่า
อ้าวไม่รอไม่รอ
อุ้ย
ก็ชูมือด้วยมั่นใจนะฮะ
ใช่เปล่า
และพี่ดอกรักครับถ้าตอบถูกเข้ารอบไปเลยตอบว่า
อีสาน
เข้ารอบไปครับ
ครับ
ไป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 
พี่รักพี่รักเออ
โอ้โห
นิดเดียวนิดเดียว
พี่เบอร์เก้าซิลได้ตอบได้ไหมฮะ ได้นะครับผมภาพแรกเนี่ย ก็คืออานม้านะครับภาพที่สองก็คือดินสอสีนะครับอานสีก็เลยเป็นอีสานนะครับผมแน่นอนนะครับผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบสองเป็นคนแรกนะครับพี่ดอกรักครับ
สุดยอด
พี่เป็นคนใจถึงมากเลยนะฮะอ่ะถามจริงถ้าสมมติมีแสนหนึ่งพี่ลงหมดเลยไหม
ก็คงต้องลงแสนนะครับ
เออไม่ธรรมดา
มีแฟนหรือยังมีแฟนหรือยัง
มีแฟนยัง
โสดครับผม
โสดนะพี่
อ๋อโสด
แต่วันนี้ครับพี่แพ้เกมก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่พี่ดูดีได้ด้วยนี่ฮะเจแฮเซรั่มฮะ
ขอบคุณมากครับ
คู่แรกก็มาแล้วคู่ที่สองเป็นใครครับ
อ้าวถ้าอยากจะรู้ว่าคู่ต่อไปจะเป็นยังไงพร้อมแล้วแรนดอม
มา อ้าว
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใจเย็นใจเย็นนั่งก่อนใจเย็นใจเย็นนั่งก่อนนั่งก่อนใจเย็นใจเย็นพี่สามใจเย็นพี่สามใจเย็น คนนี้นี่จะบวกอย่างเดียวเลย
รีบรีบรีบ
ใจเย็นพี่สามใจเย็น เราอาจจะต้องแนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งก่อนอ่า
ครับผมสวัสดีครับชื่อสามนะครับ
เราอุบัติเหตุการบาดเจ็บไม่มี
มีครับ
อ้าวเคยยังไงบ้างฮะเคยยังไงบ้างครับ
อะไรของเราอ่ะ
พลาดจากการเล่นยิมครับส้นลงส้นแตก
ส้นแตก
ครับผม
อ๋อ
อืม
ส้นเท้าแตกนี่คือทาครีมหายนะฮะ
ไม่ใช่คนละแตกแล้ว
คนละ
อ๋อกระดูกกระดูกกระดูกแตก
อันนี้กระดูกแตกกระดูกแตก
ก็พักไปสามเดือนครับ
อ๋อพักไปสามเดือนครับ
ได้พี่สามมาแล้วเดี๋ยวมาดูว่าพี่สามจะเจอใครครับพี่หยวน
ครับผม มีกลัวใครไหมในนี้มีกลัวใครไหมหรือว่าได้หมดได้หมดถ้าสดชื่น
ก็ได้หมดครับ
นี
นี่่
ถ้าได้หมดนั้นจะพร้อมแล้วไปแรนดอม
มา
ใครอะ
นี่เลย
นี่ โอ้ย โอ้ พี่นายฮะเชิญแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับผม สวัสดีครับผม ชื่อนายครับผม ชื่อจริงณรงค์ศักดิ์แซ่ครูครับผม
ครับ
อ่าพี่นายพี่นาย
ดูดูพี่ดูเขาหน่อยเขาตกใจเกินจริงมากเลยอ่ะ
ทำไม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 มันเกิดอะไรขึ้น
เขานั่งเฉยๆอยู่พอไฟติด คือเกินเกินไปอ่ะพี่
เกิดอะไรขึ้นมันต้องตกใจขนาดนั้น
ไม่รับแอคครับ รับแอค
อ๋อรับแอค
เอานักแสดงนักแสดง
โอ้นี่เขามีรับแอคด้วย
ใช่เพราะว่าทีมสตันเนี่ยต้องรับแอคตลอดเวลา
อ่า
พี่นายครับเคยเป็นสตั๊นท์แมนแทนใครบ้างฮะ
ก็ยังไม่เคยแทนใครครับผม เพิ่งเข้าวงการมาปีกว่าๆครับ
อ๋อเบียกว่า
อ๋อ
ครับผม
แล้วก็ปลายปลายปีนี้ก็จะออกแล้วครับ
ยังยังเพิ่งเข้าเพิ่ง
อ๋อยังอยู่ยังอยู่
ไม่รีบครับ
เข้า
ไม่รีบ
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
ตกใจตกใจพี่ตกใจ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอเคตอนนี้ได้สองท่านแล้วพี่สามกับพี่นายนะฮะผมสั้นกับผมยาวมาเจอกันเดี๋ยวมาดูว่าใครจะผ่านเข้ารอบนะครับตอนนี้สองท่านครับด้านล่างเลย
ได้มาแล้วครับ เออ ครับ ไปเลยครับ
คู่นี้ประสบการณ์เป็นสตันท์แมนอาจจะห่างกันอยู่บ้างครับแต่ต้องมาวัดไหวพริบการถอดรหัสกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
อ่ะเริ่มต้นกันเลยนะครับทั้งสองท่านนะครับจะมีคะแนนสะสมคนละ ห้าพัน คะแนนนะครับข้อแรกลงตรงกลางมาคนละ หนึ่งพัน คะแนนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะได้คะแนนนำขึ้นไปก่อนนะครับกับรหัสภาพนี้ครับที่มี สองพยางค์ครับ ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา คนซิลนะฮะอ้าวพี่สามกดแล้วนะครับและพี่สามตอบว่า
อุ้ยอุ้ย
จารีตครับ
จารีตนะครับถูกต้อง
โอ้โห
ไวมาก
ไวมาก
แต่ความจริงคือพี่จาเนี่ยเขาไม่ได้กินข้าวมากี่เดือนแล้วฮะ
เขาเขาตัดหัว
อ๋อตัดต่อตัดต่อ
ใส่อ่ะ ตัดหน้ามาแปะอ่ะ
นะครับในภาพก็ตามรูปเลยนะครับเป็นหัวของพี่จาพนมนะครับกำลังรีดผ้าอยู่ก็เลยเป็นจารีตนะครับแน่นอนนะครับผู้ที่ได้คะแนนนำขึ้นไปก่อนนะครับพี่สามครับ
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าพี่นายจะตีตื้นได้หรือเปล่านะครับพี่นายครับมี สี่พัน ครับเรียกกี่คะแนนดี
สองพัน
สองก่อนสองก่อน ข้างบนนี่ยังไงฮะ
สี่พันนะข้างบนไม่รู้ว่าติดหนี้อะไรขนาดนี้ คุณร้อนเงินอะไรขนาดนี้ต้องเอาสี่พันเลยอ่ะ
อ่ะตรงกลางนะครับอยู่ที่ สี่พัน คะแนนนะครับสำหรับข้อนี้กับรหัสภาพที่มีสองพยางค์ครับ สองพยางค์ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา มีคนซีลฮะ
เอาละครับ
อ้าวพี่นายกดเหมือนกันนะครับและพี่นายตอบว่า
เอาแล้วเอาแล้ว
หรูหราครับ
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 ถูกต้องฮะ
โอ้โหสุดยอด เก่งว่ะสุดยอด
ภาพแรกคือหอหีบนะครับภาพที่สองคือรูภาพที่สามหอหีบและสุดท้ายขนมปังขึ้นรา
ไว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 
เออเก่งอ่ะ
นะครับเลยเป็นหรูหรา สี่พัน คะแนนในข้อนี้ครับพี่นายได้กลับขึ้นมา
โอ้ โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้โห
กลับมาที่พี่สามบ้างครับเป็นคนเรียกคะแนนในข้อนี้นะครับพี่สามครับมี สี่พัน เรียกกี่คะแนน หนัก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 
สามพันครับ
เฮ้ยเฮ้ย
สามพันไปเลย
ถามจริง เฮ้ย
เราอะ
เขาชื่อสามไง
อ๋ออาจจะเป็นเลขมงคลของเขา
ถูกต้อง
ไม่ใช่พี่สาวเป็นโรคบ้าจี้
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ ที่เคิร์มเค้กนอกบอกเอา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 ไปอย่างนี้ แล้วขี่มอเตอร์ไซค์เข้าฉากบอกบิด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 เป็นอย่างนี้
จริงป่ะ
เขาเป็นบ้าจี้พอบอกสามพันหนึ่งสามพันสามพันครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
บ้าจี้
ในลองมาสิโยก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 
โยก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 เงี้ยเขาเป็นเอาไหนเอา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 
เออ
เน่
โอเคข้อนี้พี่สามเรียกมาที่ สามพัน นะครับตรงกลางจะอยู่ที่
ครับผม
หกพัน คะแนนนะครับหรือ หกพัน บาทนะฮะหากมีคนซีลได้ทางบ้านเช่นกันนะครับหากไม่มีใครซีลได้
โอ้หกพันเลยอะ
หกพัน บาทเป็นของคุณทันทีเพราะฉะนั้นดูให้ดีนะครับกับรหัสภาพนี้ครับที่มีสองพยางค์ และเป็นคำผวนครับ
เอาแล้ว
สองพยางค์คำผวนนะครับถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา
และ หกพัน คะแนนตรงกลางนี้จะเป็นใครที่ได้ไปช่วงหน้ามาชมกันต่อสักครู่เดียวครับ สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมัน พี ที เอส ยี่สิบหก Organic Progress รีวองซอยเกิดจากนมถั่วเหลือง
ที่มีสองพยางค์และเป็นคำผวนครับ
เอาแล้ว
สองพยางค์คำผวนนะครับถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา กดแล้วครับพี่นาย
อุ้ยเฮ้ยไวโอ้โหไวมาก
นะฮะ หกพันคะแนนนะครับพี่นายตอบว่า
กำนันครับ
กำนันนะครับถูกต้องนะครับ
เฮ้ย
โอ้ไวด้วยได้แค่สี่วิเท่านั้นนะครับ
โอ้ยน่ากลัวมาก
ภาพแรกก็คือปืน
ฮะ ปืน
หรือว่ากันนั่นเองนะครับภาพที่สองเนี่ยเขาวงไว้ที่คนที่กำลังนำอยู่นะฮะ กันนำก็เลยเป็นกำนันนะครับพี่นายครับได้ไป หกพัน คะแน
ครับ
น คะแนนเริ่มขาดนะครับเป็น เก้าพัน ต่อ หนึ่งพัน คะแนนและข้อนี้พี่สามครับ
เออ
ต่อให้อยากลง สามพัน ก็มีแค่พันเดียวนะครับผม
เนี่ย เป็นไงอะเป็นไงอะ
เป็นไงล่ะ
ลองดูไง
เออ
เราบ้าจี้อะเราอะ
ลองดูยังไงเล่า
เนี่ย
เฮ้ยทำไมคุณทับถมเขาครับเนี่ย
ไม่ผมหมายว่าเขาบ้าจี้ไงแต่ดูอาการเข้าหน้าก็เหมือนเดิมนะเขาจะเสียไปกี่พันเข้าหน้าเหมือนเดิม
อ๋อ แต่พี่สามอย่าเพิ่งท้อ
มึงท้อ
นะครับเพราะว่าเคยมีคนที่เหลือแค่พันเดียวแล้วพลิกกลับมาชนะนี่ก็หลายคนแล้ว
ฮะ นี่
ใช่
นี่นี่
นะฮะเพราะนั้นข้อนี้สู้ๆนะครับพี่สามครับต้องลงตรงกลางมาเท่าที่มีอยู่นะครับก็คือ หนึ่งพัน คะแนนตรงกลางจะอยู่ที่ สองพัน คะแนนนะครับและข้อนี้พี่สามต้องตอบให้ถูกเพื่ออยู่ต่อนะครับ กับรหัสภาพที่มี สองพยางค์ครับ ถ้าพร้อมรหัสภาพ มา
เอาแล้วครับ
เอาละฮะมีคนซิลนะครับตอนนี้
นี่แล้วครับโอ้โห เอาตบแล้วครับผม
อ้าวกดแล้วนะครับพี่นายนะฮะถ้าตอบถูกเอา
อุ้ยอ่ะเดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
อย่าอารมณ์สิฮะอย่าอารมณ์
โอ้โห ผมบอกแล้วอย่าเอาสตันมาในรายการ
เออ
ไม่ได้อย่างใจบางทีก็ตบบ้างเตะบ้างนะครับ
นี่ กว่ากว่าจะจบอ่ะมีสิทธิ์ทำฉากใหม่อ่ะ
พังเลยนะฮะ
อ้าวพี่นายครับถ้าตอบถูกผ่านเข้ารอบไปเลยนะฮะและ พี่นาย ตอบว่า
ลูกคลื่นครับ
ยังไม่ใช่นะครับ
อ้าว
เอาแล้วเอาแล
พี่สามใจเย็น้
เอาแล้วเอา
วนะ
พี่สามใจเย็น
แล้ว
เอาแล้วฮะยังมีโอกาสนะฮะ ฟังคำใบ้ดีครับ ภาพแรกนะฮะที่คุณเห็นนะฮะ คนหนึ่งเนี่ย เขาบอกว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ส่วนอีกคนหนึ่งที่วงอยู่เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าสอง แสดงว่าเขาเป็นคนที่ทำไมฮะ ภาพที่สองครับ มีคลื่นก็จริงฮะแต่คนนี้เขาเล่นกีฬาอะไรอยู่ครับ เขาทำอะไรกับคลื่นอยู่ครับ
ที่สามแล้วกดแล้ว
คนภาพแรกมีคนถามก็มีคนอะไรครับพี่
กดไว้ก่อนแล้ว
อ้าวพี่สามไม่กดนะฮะ
ที่สามอ่ะ
แน่นอนนะครับสิทธิ์สติลนะฮะไปอยู่ที่พี่เบอร์เจ็ด
นี่
พี่บาสถ้าตอบถูกได้ สองพัน บาทนะฮะ
แต่ถ้าตอบผิดพี่จะโดนตบนะฮะ ในฐานะทำลายข้าวของของเราตบไม่
ขออย่างเดียวครับพี่บาสฮะอย่าอย่ากินไม้อย่าอมไม้ไปครับผม ฮะ
และ พี่บาสครับตอบว่า
ผิดที่
อ้าว
ผิดเลยนะฮะ
ลองใช่ป่ะฮะ
ผิดที่
ผิดที่พี่กดสติลนะฮะไม่ใช่นะครับผม
โอ้
โอ๊
โอ้
ย
ตอบมันแบบ
โอ๊ย
ถามพี่หยวนดีกว่าพี่หยวนข้อนี้ได้ไหมครับพี่หยวน
ง่ายมากเลยครับ
ตอบว่า
ตอบโต้ครับ
ตอบโต้นะฮะ
โอ้โห
ภาพแรกเนี่ยคือมันไม่ได้มีอะไรที่บ่งบอกว่าเป็นแม่กับลูกนะครับผมแต่มันมีคนหนึ่งถามนะฮะอีกคนหนึ่งที่เขาวงไว้เนี่ยเขาตอบฮะตอบว่าสองส่วนภาพที่สองนะครับผมเขากำลังเล่นกีฬาโต้คลื่นอยู่ครับก็เลยเป็นตอบโต้นะฮะข้อนี้นะครับไม่มีใครตอบถูกไม่มีคนซิลได้นะครับแน่นอนครับ
เออ
สองพัน บาทครับเป็นของทางบ้าน
เอาละครับหยิบมือถือของท่านขึ้นมาถ่ายรูปหน้าจอให้เห็นรหัสภาพที่ท่านดูอยู่นี้จากทุกช่องทางครับแล้วเข้ามาโพสต์คำตอบพร้อมกับภาพถ่ายใน Facebook Fanpage ของ Davinci เกมถอดรหัสหรือว่าจะเป็นทาง ไลน์ แอท ดาวินชี่ เกมโชว์แล้วเราจะคัดเลือกผู้โชคดีจากคำตอบที่ถูกและภาพถ่ายที่ถูกใจเพื่อรับรางวัลไปครับ
เศร้าเลยพี่ อย่านิ่งไปสิฮะหรือใจคอไม่ดี นะฮะพี่
ครับ
ไม่เป็นไรฮะแพ้เกมไม่เป็นไรฮะแต่พี่ดูดีขึ้นได้ด้วย J Hair Serum ฮะ
อ่า
ขอบคุณฮะ
จบแบบมันๆไปอีกคู่ครับแต่ว่าช่วงหน้ายังมีเหล่าสตันแมนที่ใจถึงรออยู่จะเป็นใครนั้นอีกสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมครับสนับสนุนโดยโอวันติน Haier Air Conditioning เครื่องดื่มลิโพ
มาที่คู่ต่อไปเลยดีกว่าครับพี่หยวน
มั่นใจฮะบู๊กันดุเดือดถ้าพร้อมแล้วแรนดอ
มา
ม อ้าว
เอ๊
อุ้ย
โอ้โห
ย
น่ากลัวนี่น่ากลัว
คนนี้คือ
นี่คือสตันจอมขโมยครับ
ฮะ
ยังไงฮะ
แนะนำตัวนะครับพี่ท็อปครับ
สวัสดีครับ ชื่อท็อปครับ นันทวัฒน์จันทร์เบญจนาถอ่าถ้าจะถามจะถามอะไรล่ะครับ
เป็นสตันมานานหรือยัง
เอ่อ
อ๋อ ผมเป็นมาประมาณ สิบ กว่าปีแล้วครับ ก็มีจะเล่นหนังต่างประเทศบ่อยด้วย เพราะว่าเขาส่วนมากเขาใช้ stunt แล้วก็ผมพูดภาษาอังกฤษได้ มันทำให้แบบว่าอ่ามีงานต่างประเทศเข้ามาด้วย
พูดภาษาอังกฤษได้ไม่ธรรมดาเพราะวันนี้แฟนของเขานั้นอยู่ที่นี่ครับ
มาด้วยมาด้วย สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อวิทนีย์ค่ะ
วิทนี่เป็นค่นอะไรครับ
วิทนี
เป็นคนอเมริกันค่ะ
อ๋อ
อ๋อพูด
พูดไทยชัดมาก
พูดไทยได้พูดไทยได้
เฟเดฮาร์โซเดคาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาพูดไทยชัดแต่เราพูดภาษาอะไร
ฮะ อ๋อ ไม่ใช่นะไม่ใช่
ไม่ใช่
อยู่ไทยมากี่ปีแล้วฮะคุณ
อยู่สี่ปีแล้วค่ะ
อุ้ยฟังรู้เรื่องได้หมด้ถามตอบได้หมดเลยรู้ไหมว่าเขามีเมียน้อยคุณรู้ไหมฮะ
โอ ได้หมดเลย
เข้าใจอ่ะดูเข้าใจอ่ะ
เข้าใจไหมคะเมียน้อย
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ
เออ รู้หมดเลยอ่ะ
นะครับเอาปรบมือให้พี่วินนี่ด้วยครับ
สุดยอดเลย
น่ารักมากน่ารักมาก
น่ารักมากน่ารักมาก
เดี๋ยวมาดูว่าพี่ท็อปเนี่ยพลังแห่งความรักวันนี้จะทำให้พี่ท็อปคว้า
ฮะ
ห้าหมื่น บาทกลับบ้านได้หรือเปล่า
จะดูนะครับว่าใครจะมาบูด้วยถ้าพร้อมแล้วแรนดอม
อ่า
อ้าว อะไร
ทำไมเชียร์เยอะจังเลยอ่ะ
ไม่ได้อยากจะถามคุณกิตเลยแต่มันเกิดอะไรขึ้นพอแรนดอมได้พี่กิตปั๊บทุกคนเฮ้
ทำไมฮะเกิดอะไรขึ้นครับผมอยากรู้เหมือนกัน
เออทำไมทุกคนต้องเฮ้ด้วยทำไมฮะทำไมฮะ
เอออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเฮ้ทำไมฮะเฮ้ทำไมเฮ้กันทำไม
ทำไมจะเฮ้ทำไม
ครับผมผมกิตนะฮะกิตโชคสิริรัตน์นะครับ
ตอนทำงานเขาเคยเจอกันไหมฮะอยากรู้
เคยเจอกันไหมฮะ
อ๋อเจอบ่อยครับผมเจอกันใช่ครับทุกคนเลยฮะเจอกันประจำครับผม
เขาเขาเออเรารู้จักเขาแล้วเขารู้จักเราไหมครับ
เออต้องรู้จักครับผม
โอเค
มีบทบู๊ด้วยกันไหมฮะ
บทบู๊บทบู๊
อ๋อก็เล่นด้วยกันบ่อยครับ
อยากกินไม้ฮะอยากกินไม้อยากกินไม้
เคยแบบเตะต่อยอะไรไหมฮะ เตะต่อยกันกับพี่ท็อปเนี่ยเคย
อ๋อไม่ค่อยได้ต่อยกันครับส่วนมากจะต่อยกับพวกพระเอกมากกว่าครับผม
ไม่นะเราไม่ต่อยกับสตาร์เราต่อยกับพระเอก
ใช่ครับ
ตอนนี้ได้แล้วฮะ
ตอนนี้ได้สองท่านนะครับพี่ท็อปกับพี่กฤษนะครับเชิญด้านล่างเลยครับ
ไปเลยครับ
งานในวงการโชคโชนทั้งคู่ครับแต่จะเป็นใครที่ผ่านเข้ารอบต่อไปได้ต้องไปลุ้นกันต่อเลยครับ
เสียงเชียร์แบบเกรียวกราวมาก โอ้โห สุดยอด
คุณกิตคุณเป็นเชียร์ลีดเดอร์เหรอฮะเนี่ย
นี่นี่
เขาเสียงดังมีหันไปแล้ว หยุดได้แล้วหยุดได้แล้วด้วยนะแล้วไม่ธรรมดานะครับต้องบอกเลยว่าไสยศาสตร์มีจริงนะฮะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ
วันนี้พกกุมารทองมาด้วยครับผม
อ๋อพกกุมารทองมาด้วย
ใช่ครับผม
กุมารทองช่วยอะไรเราไหมฮะ
เอ่อนี่หน่อยนะลูกนะ
นี่
ยอดยอด เริ่มต้นนะครับทั้งคู่จะมีคะแนนสะสมคนละ ห้าพัน คะแนนนะครับข้อแรกลงตรงกลางมาคนละ หนึ่งพัน คะแนน นะครับรหัสภาพแรกนี้ครับมูลค่า สองพัน คะแนนมีสองพยางค์ครับ สองพยางค์นะครับถ้าพร้อมรหัสภาพมา พี่ท็อปนะฮะมาแล้วนะครับและพี่ท็อปตอบว่า
ดวงใจ
ถูกต้องครับ
เฮ้ยเฮ้ยเก่งอ่ะ
เก่งมาก
โอ้โห มาดูเฉลยนะฮะว่าทำไมถึงเป็นดวงใจนะครับภาพแรกเนี่ยก็คือ ดอเด็ก
เด็ก
นะครับดอเด็กภาพที่สองเขารำวงนะฮะแต่ไม่เอารำนะครับเหลือแค่วงมาบวกดอเด็กเป็นดวง
ดวง
นะครับสุดท้ายเนี่ยก้อนเมฆนะครับเป็นรูปหัวใจนะครับก็เลยเป็นดวงใจนั่นเองนะครับ สองพัน แรกครับพี่ท็อปได้ไป
สุดยอด
สุดยอด
สุดยอดสุดยอด
เอานะฮะตอนนี้พี่กฤษมีอยู่ สี่พัน นะครับพี่กฤษเรียกกี่คะแนนดี
สองพันครับสองพันสองพันครับ ใจเย็นใจเย็นโอ้
เดี๋ยวผมเริ่มมั่นใจแล้วว่าความจริงเนี่ยเขารักคุณหรือเขาเกลียดคุณ
สมน้ำหน้าผมอยู่ฮะรอสมน้ำหน้าอยู่
อ่ะสรุปนะครับพี่กิตเรียกมาที่ สองพัน
สองพันครับผม
นะครับตรงกลางจะอยู่ที่ สี่พัน คะแนนนะครับกับรหัสภาพที่มี สี่พยางค์ครับ
ฮะ
สี่พยางค์ครับพร้อมรหัสภาพมา
แหม่น่าเสียดายมากครับที่วันนี้เวลาหมดลงซะแล้วซึ่งเหล่าสตันแมนวันนี้สู้กันได้แบบสะใจจริงๆและคู่นี้ก็เป็นอีกคู่ครับที่ดุเดือดไม่แพ้กันเอาไว้กลับมาชมกันใหม่ในวันจันทร์หน้าเวลาเดิม ห้าโมงเย็นกับดาวินชีสตันแมนถอดรหัสวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ